นี่นะคะทำนี่เสร็จแล้วรอนึ่งนะคะ ระหว่างรอเรามาแกะทุเรียนซื้อทุเรียนมานะคะ อันนี้เล่นเกมได้ลูกละ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะคือถูกมาก ถ้าเขาขายก็จะตก สองหมื่น กว่านะลูกนี้นะ เนี่ยถ้าจะ ถ้าขายก็ตกลูกละ สองหมื่น กว่า แต่อันนี้ได้ละในราคา เจ็ดพันห้าร้อย วอนนะคะ คุ้มมาก ซี เอฟ ในไลฟ์นะคะ อันนี้เป็นนี่แตกแล้วนะ ต้องแกะอ่ะแกะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ คือมันแตกแล้วค่ะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรนะ อันนี้คือปลาร้ามาก นี่ อืม
많이 익으면 꿀 아니야, 꿀?
คือแบบนิ่มมาก แต่ว่าพ่อบ้านก็ชอบนะคะ แบบเละๆ
여기도 하나 들어있는 거 아니야?
กลิ่นแบบรุนแรง
오.
โอ้ อันมีแบบแน่นด้วยนะคะ อันนี้ยังแน่นอยู่
응? 야, 이건 칼 안 해도 그냥 뜯, 익어서 잘라지나 봐.
อืมแกะง่ายมาก
오, 그냥 잘라지네. 오, 맛있겠다. 응, 이건
이거는 괜찮아. 안, 너무 많이 안.
음, 딱 안 맞게 익었네.
<laughs> พ่อบ้านอยากกิน
응? 너 먹고 싶어? 응?
กิน ลูกเล็กได้เยอะ น่ารักตะมุตะมิมาก
음, 음,
เมียวนี้มานอนมามันชินชอนจ้ะ <laughs> มันมองโอ้โห
음.
เดี๋ยวครบเจียว
강진이 담바.
นี่นะคะ
야, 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 야.
จุกจุก ได้เยอะมากสองลูกนะคะ จุกจุกน่าจะโหเกือบสามกิโลได้นะ คือหนักมากพ่อบ้าน <laughs> โหกินทีเดียวพูหนึ่งเลย
음,
เรากินพูละนิดละหน่อยพ่อบ้านกินทีเดียว
알레 카.
นี่นะคะชิมนะคะอันนี้ลูกเล็กมันจะแน่นนะอืมลูกเล็กหวานมาก
어, 이거 먼저 먹을까? 이거, 이거, 잠깐만.
อืมคือได้
음, 이거하고, 아까 그거.
ต้องก็ชัวร์อันนี้มันจะเละมากเลยนะคะอันนี้เละเละเละหน่อยคือปลาร้าเลยเนี่ยก็ต้องก็มาสิจังเหรอ
음, 작은 게 좀 나은 것 같아.
<laughs> เพราะบ้านบอกว่าไอ้นี่อร่อยกว่านะลูกเล็กมันจะแน่น
이건 너무 익은 것 같아.
อันนี้มันแบบสุกเกินชิมลูกที่มันเป็นปลาร้าก่อนนะอันนี้คือหวานมากหวานจนขมอ่ะ
아, 계란 하나 뭐야?
อันนี้ต้องไปทำแบบข้าวเหนียวทุเรียนนะคะเละมากเกินไปอันนี้อร่อย ค่ะไอ้นี่ยัดไส้นะคะ เป็นทำแบบไส้กรอก ข้าวบ้านเราเนาะ แต่ว่า ใส่ใน อะไรนะ ต้นหอมแทนนะคะ ไม่มีไส้ก็เลยใส่ในต้นหอมแทน ร้อนนะคะ
음, 맛있어.
ทำแบบเหมือนไส้อั่วด้วยนะคะ ใส่พริกใส่อะไรแล้วก็ทำแบบธรรมดา พ่อบ้านกินจะหมดละ
음, 이거 뭐, 뭘, 뭘, 맛있는데?
นี่นะคะ ชิมก่อน เดี๋ยวไม่ทันพ่อบ้าน แต่ว่ามันร้อนมากเลย จิ้ม กินไม่ทันพ่อบ้าน <laughs> ร้อนก็กินได้นะคนเกาหลี
음.
นี่นะคะ 이거จิ้ม하고 꼬랑이래.
아, 생각했어?
음
맛있어.
ต้นหอมมันจะมีความหนึบความเหนียวนะ เหมือนไส้เลยนะคะ เหมือนไส้เทียมเลยอะ อร่อยมาก เดี๋ยวคราวหน้าทำอีก ต้องซื้อที่ยัดไส้มาค่ะ ถ้าเอามือยัดเนี่ย ไม่ได้เลยนะ เอามือยัดนี่คือแบบลำบากมากค่ะ ใช้ที่ยัดไส้คือ อร่อยมาก ง่าย <laughs> ทำง่ายแป๊บเดียว ชอบกินแบบเผ็ด แบลมาชิมได้
음, 매운 게 맛있어.
อืม
매운 게 맛있네.
ไปลองทำกันได้นะคะ ทำง่ายมากๆ อืม อืม
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.